วิธีการตรวจสอบว่าเราผิดกฎชุมชนหรือเปล่า มีวิธีการตรวจสอบง่ายๆมาดูกันเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่า กฎชุมชนที่เราผิดเนี่ยเขาแจ้งมาให้เราทราบแบบไหนบ้าง อันดับแรกนะครับให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ ซึ่งในหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นเพจเป็นโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวนะครับชื่อเอพญาวานรนะ ให้เราไปกดตรงนี้ครับผมแนะนำว่าให้ดูในคอมนะมันจะลบมันจะอะไรได้แต่ถ้าถ้าในมือถือมันจะ ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ กดที่ตรงสามเหลี่ยมชี้ลงเนี่ยครับมันจะมีคำว่า ตัว ความช่วยเหลือการสนับสนุนเนี่ยครับความช่วยเหลือและการสนับสนุนกดเข้าไป และเลือกที่คำว่า <coughs> กล่องข้อความการสนับสนุน นะครับทีนี้ ตัวที่เราต้องดูคือการแจ้งเตือนของคุณ นะใครที่ เล่น Facebook มานานๆเนี่ย คุณก็ต้องมาดูตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีแจ้งเตือนมา เยอะเลย ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นทุกเพจที่เราทำ ที่ Facebook ตัวเนี้ย เป็น Facebook ที่จัดการเป็นแอดมินให้กับเพจต่างๆนะครับ ผมก็จะให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น โพสต์นี้นะครับมีความรุนแรงทางเนื้อหา ผิด ทำผิดเมื่อ อ่าไม่ขึ้นตกใจแต่ว่ามันมันอาจจะปิดรูปไว้นะครับ เขาบอกว่าภาพและเนื้อหารุนแรงวิดีโอนี้ถูกปิด ไว้เพื่อให้คนอื่นเลือกว่าจะดูหรือไม่ อันนี้ก็ยังไม่ถือว่าผิดกฎชุมชนนะครับ อันนี้ไม่ดูดีกว่ามันเป็นเหตุการณ์ของพ่อเลี้ยงผมโดนหมูป่ากัดนะผมขอข้ามแล้วกันแล้วกันนะครับไปดูเรื่องอื่นดีกว่า นะขอแบ็กนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ ปึ๊บ เขาบอกว่าเห็นไหมเนี่ยเป็นการเป็นการแชร์ข่าวมานะครับ รถนักเรียนพุ่งลงตกคลองเนี่ยรถนักเรียนพุ่งตกคลองเนี่ย นะครับเขาบอกว่ายังไง ดูรายละเอียดปึ๊บ เขาก็จะบอกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ หลายรายส่งคำขอให้มีการเปลี่ยนแปลงวิดีโอของคุณเนื่องจากตรวจพบเพลง ของเขา อ่าต่อจากนี้วิดีโอของคุณจะถูกแบ่งรายได้เห็นไหมครับ <coughs> ถูกแบ่งรายได้ จากการโฆษณามีผลบังคับใช้หกเขตแดนมีเขตแดนอะไรบ้าง อันนี้เราก็เข้ามาดู <coughs> วิดีโอลิขสิทธิ์ที่เขาแจ้งมานะคุณจะได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จากโฆษณาของวิดีโอ ตัวนี้ เชื่อหรือยังว่าโดนหัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้กรณีที่ลงเพลง นะครับที่มันมีเพลงแล้วเขายื่นขอ ขอมีส่วนแบ่งรายได้นะครับเขาจะให้เราแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ อันนี้สำหรับคนที่อยากลงเพลงลงเพลงก็ฟังไว้นะครับ ถามว่าผิดกฎอะไรไหมอันนี้ไม่ได้ผิดกฎ นะครับแต่ว่ามีการร้องขอมาว่าเพลงในเนี้ย มันต้องได้รับการแบ่ง ได้รับส่วนแบ่งนะครับ อ่ามาดูอีกตัวนี้ อันนี้อีกเพจหนึ่ง บอกว่ายังไงรายละเอียดเป็นไงดูเข้าไปนะครับต้องกดเข้าไปดูอย่างนี้ อันนี้บอกว่า อ่า all only ใช่ป่ะ เอส ซี ดำเนินการต่อไปนี้กับวิดีโอของคุณเนื่องจากวิดีโออาจมีเนื้อหาความยาว ยี่สิบหก วินาทีของเขา ความยาววิดีโอของเขามันแทรกอยู่ในเนื้อหานี้ ยี่สิบหก วินาทีเขาก็เลยแจ้ง นะครับก็เลยแจ้งที่จะว่า มันเป็นมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาดูรายละเอียดนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ <coughs> ทำให้วิดีโอของคุณไม่สามารถใช้งานได้เห็นไหม วิดีโอนั้นก็จะเล่นไม่ได้ นะครับ พวกนี้มันถ้าลบได้เราก็ลบนะครับถ้าลบไม่ได้เราก็ดูดำเนินการ ดำเนินการไป นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราต้องให้เครดิตอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้เครดิตแก่เจ้าของนี่ คุณอาจ ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นได้เมื่อโพสต์เนื้อหาของเขาบน Facebook แม้ว่าคุณจะ อ่าขึ้นแม้ว่าเราจะขึ้นยังไงก็แล้วแต่นะแม้แม้ว่าเราจะ ซื้อหรือดาวน์โหลดเนื้อหาจาก ไอ ทู เห็นไหมครับ บันทึกเนื้อหาลงบนอุปกรณ์ของคุณเช่นเพลงประกอบในงานปาร์ตี้ นะครับคอนเสิร์ตงานแข่งขันกีฬางานแต่งงานและอื่นๆเนี่ยผมพูดไปแล้วว่าคลิปที่คุณไปถ่ายมาน่ะในงานต่างๆเนี่ยมันจะโดนเพลงเขา เชื่อผมหรือยังว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีหลักฐานเนี่ย <coughs> นะครับ ให้เครดิตแม้ว่าเราจะให้เครดิตแก่เจ้าของก็ตามเขาก็ยังสามารถแจ้งลิขสิทธิ์ได้นะครับ อ่า มี เว้นแต่ว่าเราจะได้รับอนุญาตเป็นเป็นหลักฐานอ่ะอย่างเมื่อเช้าที่ผมขอที่ผมขอคลิปของพุ่มพวงฟาร์มอ่ะว่าขอเป็นตัวอย่างได้ไหมว่าห้าวิเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ได้อันนั้นผมส่งไลน์ไปขอแล้วก็มีการตอบกลับกันมาอนุญาตเสร็จแล้วผมก็เก็บหลักฐานนั้นไว้นะครับ อ่าทีนี้มาดู มีข้อมีข้อจำกัดความรับผิดชอบว่า คุณไม่ได้มีเจตนาที่จะละเมิด ฟังนะ ถึงแม้ว่าเราจะไปประกาศในคลิปในวิดีโอเราว่าเราไม่ไม่มีเจตนาที่จะละเมิด แต่เราก็โดนอยู่ดีนะครับ วิธีตรวจสอบให้แน่ใจว่าเนื้อหาของคุณ ไม่ละเมิด กฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ คุณอาจละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น ได้เมื่อโพสต์เนื้อหาของเขาบน Facebook แม้ว่าคุณจะเนี่ยอย่าลืมคำนี้นะ แม้ว่าคุณจะให้เครดิตก็ตาม ไม่ ไม่แม้ว่ามีข้อกำหนดความรับผิดชอบว่าคุณไม่ได้มีเจตนาก็ตามนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างรายได้จากเนื้อหา อันนี้ก็เป็นข้ออ้างไม่ได้ แก้ไขงานหรือเพิ่มเนื้อหาต้นฉบับของคุณลงในงานนะครับ เพิ่มเพิ่มหมายความว่าเพิ่มวิดีโอเราเข้าไป เพิ่มวิดีโอเราเข้าไปแล้วก็เหมือนกับที่ผมทำนั่นแหละ แต่ถ้าเขามีการจดลิขสิทธิ์ไว้ยังไงก็โดนแม้แต่ส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับ พบเนื้อหาที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตหรือ เห็นคนอื่นโพสต์เนื้อหาดังกล่าวเช่นกัน อ่าถ้ามันมีการโพสต์จากคนอื่นลงเราก็จะโดนเช่นกันนะครับ เชื่อว่าเนื้อหานี้ ถือว่าเป็นการใช้งานอย่างเป็นธรรม เราเชื่อว่าเนื้อหานี้ ถือว่าเป็นการใช้งานอย่างเป็นธรรมก็มีสิทธิ์ที่จะ ถูกจับในเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ได้ผมจะดำเนินการต่อไปนะครับเราก็ เมื่อแจ้งมาอย่างนี้ไม่ต้องโต้แย้งครับลบมันลบนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ ปลอดภัยที่สุดนะครับแก้ไขปัญหาแล้วคุณไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดเพิ่มเพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดสิทธิ บนเทคโนโลยีเมตาในอนาคตไปที่ศูนย์ช่วยเหลือของเรานะครับใช้เพลงและเอฟเฟกต์เสียงที่ไม่มีลิขสิทธิ์จากคอลเลกชันเสียงเห็นไหมครับเราไปใช้เพลงจากคอลเลกชันเสียงจะไม่โดนเรื่องแบบนี้เลย นะอันนี้จบไปตัวนี้เรามาดูตัวอื่นมันมีอะไรบ้าง โพสต์ของคุณ ขัดต่อมาตรฐานชุมชนของเราเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวมาดูว่าไปโพสต์อะไร ยืนยันว่า นะครับยืนยันว่าโพสต์ของคุณ ไม่เป็นไปตามกฎมาตรฐานชุมชนเราตรวจสอบโพสต์ของคุณอีกครั้งและ โพสต์ดังกล่าวไม่เป็นไปตามมาตรฐานชุมชนของเราไปดูว่าโพสต์ว่าอะไรนะครับปึ๊บ อ่าอันนี้คือเราโต้แย้งไปนะเราเคยมีการโต้แย้งไปนะครับนี่ไงเห็นไหมครับ ชื่อเด็กหญิงคนนี้นะครับเด็กหญิงคนนี้เดินทางเท้าออกจากบ้านเหล่าใหญ่ตั้งแต่ตอนเช้าประมาณตีสี่ ของวัน ของวันนี้ก็คือผมลงไปวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมา พบเห็น แจ้งผู้ปกครองชื่อนี้เบอร์นี้ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นบัตรประชาชนของเด็กหญิงคนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะจะเบอร์เลขที่บัตรอะไรไปแล้วก็ตาม อันนี้ก็คือเขายืนยันว่าผิดกฎ และผมก็โดนลงโทษไป สามสิบ วันนะครับสำหรับโพสต์นี้ เป็นยังไงล่ะ ซึ้งไหมล่ะ อ่ามาดูอันนี้มาตรฐานของเราเกี่ยวกับสแปม มาดูคุณไปลงอะไรไว้นะครับ คุณไปลงอะไรไว้ มาดูนี่ไง ไปเอาเว็บพนันมาลงลิงก์ไว้นี่ที่ผมบอกว่าลิงก์ข้างนอกอย่าเอามาแปะลงในโพสต์ นะครับ ลิงก์ข้างนอกอย่าเอามาแปะลงในโพสต์ โดยเฉพาะลิงก์ที่เป็นพวกเว็บการพนัน อยากเล่นได้มากกว่า ลองลองเว็บนี้เชื่อพี่พี่เรียนมาเพิ่นว่า เซตอ่างมั่งนะครับและนี่ก็โดนไปแล้วนะครับ โดนลงโทษไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนา อันนี้ก็โดนไปประมาณหลายวันอยู่คือเพจนิ่งไปเลยประมาณ เก้าสิบ วันนะครับ พ้นโทษมาแล้วล่ะตัวเนี้ยนะครับ พ้นโทษมาแล้วล่ะตัวเนี้ย อ่ะอีกสักตัว อีกสักตัว นะครับ เดี๋ยวแบ็กกลับมานิดนึง อ่าตัวไหนตัวนี้ อ่าเอาตัวนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้สำคัญเลย คนที่ใช้เฟซมานานๆ คุณจะมีภาพแบบนี้แน่นอนครับ เข้ามาครับปึ๊บอะไรครับ ยุค เก้าสิบ มารวมกันตรงนี้ ตรงนี้ก็คือตำนาน เก้าสิบ ลูกผู้ชายศึกษานารีของลาบานูนใช่ไหม เออ ดูรายละเอียดครับ นี่ไงเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับทำให้วิดีโอของคุณไม่สามารถใช้งานได้ มีผลใช้ทั่วโลกดำเนินการใช้ทั่วโลกเขาจะบอกอย่างนี้นะครับ ดูรายละเอียด นะครับ นี่ไง เขาก็คือทำให้เราเล่นไม่ได้เลย แล้วก็แจ้งลิขสิทธิ์เราไปด้วยตรงนี้เราก็จะโดนในเรื่องของ การละเมิด ลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งผมก็ลบไปแล้วนะครับ บางครั้ง Facebook เขาก็ลบให้ แต่เราก็ต้องโดนทำโทษตามระเบียบ เห็นไหมครับว่าการ ละเมิดกฎชุมชนอ่ะมันมันมัน มันมีผลเยอะระยะยาวแล้วทำให้เราเสียเวลามากๆเลยนะครับ ทำให้เราเสียเวลามากๆเลย อย่างอีกอันนึงตัวนี้คือ เราไปแชร์เว็บจากวัด นะครับ มีการดำเนินการตั้งแต่หนึ่งอย่างขึ้นไปกับวิดีโอนี้เนื่องเนื่องจากเนื้อหาที่ตรงกันกับลิขสิทธิ์เห็นไหม เนี่ย เขาส่งวิดีโอมาให้ แล้วก็มาลง ไปบอกว่าอ่าวันนี้มีการทำบุญตรงนั้นตรงนี้ แต่เราไปใส่ ในเรื่องของ วิดีโอลงไป ซึ่งวิดีโอทางเจ้าหน้าที่วัดอาจจะใส่เพลงมานะครับ แล้วก็โดน โดนเห็นไหมครับเนี่ยดำเนินการ ดำเนินการต่อวิดีโอของคุณเนื่องจากวิดีโอ อาจมีเสียงความยาวสองนาทียี่สิบวินาทีของบุคคลดังกล่าว เสียงใครล่ะบางครั้งวัดไปลงมาแล้ว วัดไปลงมาแล้วนะครับ เรามาลงซ้ำ เนื้อหาซ้ำทำบุญไหมเนี่ยนี่คือทำบุญนะแต่ได้บาปนะครับเนี่ยจำไว้ เอามาทำให้ดูแล้วเนี่ยมีคนมาทำให้ดูอย่างนี้ไหมดำเนินการแล้วก็ ลบไปนะครับ ลบได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ลบไปก่อนแต่ว่า ผมลบจากมือถือมันลบไม่ได้นะอ่าทำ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 รายการเรียบร้อยแล้วนะครับอยากได้เพลงมึงไปเอาที่คอลเลกชันเสียงเขาบอกเห็นไหม อยากได้เพลงที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ไปเอาจากคอลเลกชันเสียง อ่าถ้ากดเข้าไปครับมันก็จะพามาที่คอลเลกชันเสียงที่ให้เราโหลดเพลงไปใช้ตรงนี้และ Facebook ก็จะเอาไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบนะ นี่ก็คือในเรื่องของการมาดู การละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆที่เขาแจ้งเตือนในโปรไฟล์นะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้คุณน่าจะได้ ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับอย่างอื่นก็ไม่ต้องเปิดมันหรอกมันเยอะเพราะว่ามันทำมานานไงนี่ขนาดผมโดนโดนปิด Facebook ไปตัวหนึ่งนะถ้าเอามาจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เยอะกว่านี้ และไม่ใหญ่สีไม่ใหญ่เพ่นไม่ใหญ่ต่างๆเนี่ยเจ้าว่าสิมีหลายปันใดฝากไว้ให้คิดครับสวัสดี